วันนี้พี่กำลังจะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เดินทางจากเยอรมนีนะคะ เมืองมิวนิกไปที่กรุงเทพนะ พักร้อนนะคะทุกคน vacation มาดูกันนะคะว่าการเดินทางจะเป็นยังไงบ้าง กระเป๋าสัมภาระของพี่ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เอาอะไรไปเยอะเลย มีประมาณไม่ถึง น่าจะไม่ถึง 15 กิโล เสื้อผ้าแค่ 2-3 ชุดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกเอกสารสำคัญนะคะ การเดินทางในช่วงนี้ก็คือแต่งตัวยากมากนะทุกคน ที่เยอรมันมันหน้าหนาวใช่ไหม แล้วที่เมืองไทยมันร้อน พี่ก็เลยไม่รู้จะแต่งตัวยังไงเลย แต่ก็เอาเสื้อกันหนาวไป ตัวหนึ่งเสื้อกันหนาวบางๆไปตัวหนึ่งนะคะ บางแค่นี้แต่อยู่เมืองไทยคือร้อนเลยนะนี่ แล้ววันนี้นะ มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้ว รถไฟไม่วิ่งจ้า คือความตั้งใจของพี่จะไปรอบ8โมงนะ8โมงกว่าๆนิดๆ ปรากฏว่ารถไฟ cancel จ้ะ พี่ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการเดินทางนะคะ ก็คือนั่งฟลิกบัสไปลงมิวนิก แล้วก็นั่ง ต่อรถไฟนะคะ รถไฟจากมิวนิกไปสนามบินนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วคือรถไฟนะ เมื่อคืนก่อนนอนพี่ก็เช็คตารางการเดินรถการนั่งรถนะ ทุกอย่างปกติ แต่พอเช้ามาเช็ค schedule อีกทีนึง รถไฟไม่วิ่งจ้า เนี่ยคือความรถไฟเยอรมันที่แท้ true บทจะไม่วิ่งก็คือไม่วิ่ง จะไม่มีการแจ้งล่วงหน้าใด ๆ ก็จะมาแจ้งเอาเมื่อเช้า แล้วใครมันจะเตรียมตัวทันวะ คือถ้าแจ้งตั้งแต่เมื่อคืนพี่ก็เปลี่ยนแผนของพี่ใช่ไหม แต่เมื่อเช้าเพิ่งจะมาแจ้งเมื่อเช้าจ้ะ ดีที่รถฟลิกบัสไม่เต็ม พี่ก็เลยจองรถฟลิกบัสไป พี่ต้องออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวเจอกันค่ะ อ๋อแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่ห้ามลืมเวลาเราเดินทางหลายๆวันอย่างนี้นะคะ เราไม่อยู่ห้องก็คือการถ่ายรูปไว้นะคะ ทุกคน เพราะว่าพี่จะเป็นคนที่แบบขี้ลืมนะคะ ก็คือบางทีก็นึกว่า เอ๊ะวันนี้ฉันปิดไฟหรือยัง ฉันถอดปลั๊กหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ก็จะถ่ายรูปเอาไว้นะ ใครที่เดินทางหลายๆวันแบบนี้นะนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้นะคะ นี่คือรถที่พี่จะเดินทางวันนี้นะ ฟลิกบัส ฟลิกบัสรับจบ ทุกสถานการณ์ ตอนนี้พี่ก็มาถึงมิวนิกเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวก็จะนั่งรถไฟนะคะ จากสถานีนี้ ไปที่สนามบินนะคะ วันนี้ก็คือรถบัสก็ late นะ รถติดด้วยวันนี้ ร้อยวันพันปีรถไม่เคยติด มันก็มาติดวันที่ฉันจะไปสนามบินนี่แหละ รถไฟที่เราจะไปก็คือ อันนี้ทุกคน S1 นะ แพลตฟอร์ม 2
C mit S1 nach München Flughafen.
ตอนนี้พี่ก็มาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สนามบินมิวนิค เขาบอกว่าให้ไปขึ้นที่ Terminal 2เพราะว่าเมื่อกี้ลงรถไฟมันอยู่ที่ Terminal 1ทุกคนเดินมามันมี Christmas market ด้วยตรงนี้ มีตลาดคริสต์มาสด้วยนะ ฝั่งนี้คือ Terminal 1น่ารักมากเลยอ่ะ สิฮอดบ่สนามบินมื้อนี้ โอ้ย อากาศคือเย็นมากวันนี้ ถึงแล้ว Terminal 2คนเยอะมากอะวันเนี้ย เมื่อกี้พี่ก็โหลดกระเป๋าเสร็จแล้วทุกคน น้ำหนักกระเป๋าก็คือแค่ 13 กิโลเองนะ แล้วเดี๋ยวเดินหาของกินก่อน ตึกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ ตึกหนึ่งพี่ว่ามันของเยอะกว่าอีกอะ มีร้านค้าเยอะกว่า ก็ผ่านด่านตรวจเข้ามาในข้างในเกตแล้วทุกคน คราวนี้จะหาของกินจริงๆละหิว เข้ามาข้างในดูตี้ฟรีละ ช้อปปิ้งแล้วก็หาอะไรกินดีกว่า ดูตี้ฟรีของก็ไม่เยอะนะทุกคน สู้ดูไบไม่ได้เลย ดูไบคือแบบใหญ่อลังการมาก ที่นี่คือแบบเล็กๆ ทุกคนเมื่อกี้เข้าไปดูกระเป๋า ราคาพอๆกันกับข้างนอกเลย ซื้อข้างนอกก็ได้นะ แล้วก็เข้าไปดูพวกน้ำหอมลิปสติก ราคาก็พอกันข้างนอก พี่ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคนขึ้นมาจะเข้าไปใน gate แล้ว ขึ้นมาข้างบนก็ยังมีduty free อีกเด้ทริปนี้พี่ก็บินกับการบินไทยนะคะ บินตรงจากมิวนิคมากรุงเทพนะคะ ใช้เวลาบินก็ประมาณ 10 ชั่วโมงนะคะ
Cabin crew, prepare for takeoff.
เมนูอาหารบนเครื่องวันนี้นะคะก็คือผัดกระเพราเนื้อไข่ดาว แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น breakfast นะคะ ก็มีไส้กรอก มีกล้วยนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ มีโยเกิร์ต มีครัวซองนะคะ เป็น breakfast ก่อนที่เครื่องจะ land นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะทุกคน มาถึงกรุงเทพแล้วโดยสวัสดิภาพ นั่งเครื่องมา 10 ชั่วโมงยังไม่ได้นอนเลย มาถึงกรุงเทพก็คือเช้าพอดีตี 5:30นะคะ บาดนี้กะสิอยากนอนในบัดที่นี่ยามเช้าไม่กะสิไม่อยากนอนอยู่กรุงเทพในบัดที่นี่ผู้โดยสารขาเข้าคือเยอะมาก ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะทุกคน ก็มารอเอากระเป๋า วันนี้ผ่านเร็วมากเลย คนไทยน้อยอะวันนี้